สวัสดีครับผมโอเควันนี้วันลอยกระทงนะ ต้องไปลอยกระทงกันหน่อยแต่ว่า เราก็มาเว้นวรรคก่อนออกจากบ้านนิดนึงนะ <laughs> หรือว่าคนที่แบบไปไม่ได้เราก็มาลอยกระทงในกิจกรรมของ LOL นะครับมาลอยกระทงออนไลน์นะ <laughs> โอเค สำหรับพวกไร้ญาติขาดแฟนมาเข้ารหัส Facebook เรา เข้ารหัส Facebook เรา ปึ๊บ ทีนี้ก็ใช้รหัสกาลิน่าเข้าไปครับ มีเพลงลอยกระทงฟังประกอบเลยนะไม่ต้องไปไกลครับ <laughs> ไม่ต้องไปไกลไปไหนไกลนี่เลยนั่งหน้าคอมก็ลอยได้ เอ้ยอะไรต่อวะ <laughs> KIMNNNSPESSO โอเค ล็อกอิน อ้าว โอเคครับเข้ามาแล้วก็จะเป็น แบบนี้ ขอให้เล่นโหด ขอให้ LL รวยขอให้สอบเข้ามหาลัยดีๆ ไอกิจกรรมนี้เขาก็เอาเหมือนเลือกกระทงมาลอยกันนะครับผมเลือกแล้วเดี๋ยวรอดูของผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาคุณนึกว่ามึงลอย2อัน นี่แง่กระทงทีโมแม่ง ลอยขึ้นฟ้ามีบารอนนาชอ ยืนตั้งงานตรงนี้ มันมีกระทงจริงครับมีกระทงเทช มีของไอทวิต เนี่ยกระทงทีโมแม่ง ต้องการสื่ออะไรวะคนนี้ อะไรเนี่ย ขอให้สิ่งเลวร้ายที่ผ่านมากลายเป็นความทรงจำที่คอยเตือนมึงจะเขียนยาวอะไรเนี่ย มึงมีถุยด้วยโอ้ ขอบโชคดีขอให้มีตัว LL เยอะเอางง มึงซื้อเอาสิครับ ก็ประมาณนี้ครับเลือกกระทงแล้วก็มาลอยๆกันมานั่งดูอ่านของชาวบ้านมึงขออะไรทำอะไรอยากได้อะไร ขอให้ชีวิตมีความสุขกับความรักประสบความสำเร็จคนไทยรักกันโอ้โหแม่งสุดยอดใครวะ LL ไก่เต็มเลยต้องการที่อะไร ขอโทษนะครับต้องการอะไรเนี่ยไก่เต็มเลยอะ ไก่เต็มเลยมึงมาขออะไรเนี่ย โอเคก็มาเขียนสนุกสนุกอ่านของชาวบ้านฮาๆเนี่ยมันก็จะ ไอกระทงก็จะรู้วนๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ให้มาอ่านเรื่อยๆนะ เนี่ยขอให้สิ่งเลวร้ายผ่านไปเล่น LL สนุกอะไรก็ว่าไปครับเล่นสนุกสนุกกันนะครับ ครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่างๆไม่ได้ไปไหนก็มาลอยกันในนี้นะครับ ไปแล้วนะครับสนุกสนุกล่ะ